โอป้าจริงๆเป็นคนเกาหลี
ใช่ครับ
อะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณมาอยู่ที่เมืองไทยได้นานขนาดนี้คะ
ผมอะปกติไม่ชอบอากาศหนาวนะครับ
สามเดือนครบสามเดือนปุ๊บกลับไปเลย กลับไปนานแค่ไหนคะหนึ่งวัน
ใช่ครับ ไม่ <laughs> ประมาณหนึ่งเดือนอะไรนี้
พอหนึ่งเดือนปุ๊บอะไรคือสิ่งที่ตัดสินใจว่า อยากกลับไปอีก
รู้สึกชีวิตเกาหลีอะแบบแห้งเกินไป
เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะคะ
ค่ะ
วันนั้นนะคะอยู่ดีๆ มีหนุ่มโอปป้าคนหนึ่งมาทักเราอะเรารู้สึกยังไงบ้าง
ตอนแรกไม่ได้ตอบค่ะ เขาทักหลายช่องทาง
ว่าชีวิตคนเราอะมันไม่ใช่แค่ว่าสุขใจอย่างเดียวอะมันก็ต้องมีเรื่องการหาเงินด้วย
อืม
ใช่
แล้วตอนนั้นคุณวางแผนยังไงว่าโอเค เรามาอยู่ตรงเนี้ยเราสบายใจแล้ว แล้วเราจะทำมาหากินอะไรหรือเราจะ make money ยังไง